สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านครับวันนี้ข่าวสารการรับสมัครงานของกรมทหารสื่อสาร จะมีการรับสมัครทหารกองหนุนและบุคคลพลเรือน เป็นพนักงานราชการประจำปี 2565 จำนวนที่จะรับทั้งสิ้น 12 อัตรานะครับ ท่านดูประกาศของกรมทหารสื่อสารนะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครกลุ่มงานเทคนิคคุณวุฒิปวชอัตราเงินเดือนค่าตอบแทนก็ 11,280 บาท ตำแหน่งแรกคือช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศและทำความเย็นกชสอ.สสจำนวน 2 อัตรา ตำแหน่งถัดไปเป็นช่างแบตเตอรี่กพสป.สสจำนวน 10 อัตรานะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งช่างเครื่องปรับอากาศและทำความเย็นสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช มีความรู้ในสาขาช่างไฟฟ้า และช่างไฟฟ้ากำลังสำหรับผู้ที่มีคุณวุฒิสูงกว่าที่กำหนดไว้ ขอสงวนสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์ตามคุณวุฒิที่สูงกว่าไม่ได้ ตำแหน่งที่ 2 คือช่างแบตเตอรี่ สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช มีความรู้ในสาขาช่างไฟฟ้าช่างไฟฟ้ากำลังช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และช่างอิเล็กทรอนิกส์ ก็สงวนเหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้ที่มีวุฒิสูงกว่าที่กำหนด ขอสงวนสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์ตามคุณวุฒิที่สูงกว่าไม่ได้นะ ถ้อยคำนี้ก็ ตีความว่าท่านได้รับค่าตอบแทนถ้าท่านสอบได้นะ เพียงแต่วุฒิที่ใช้ในการสมัครเท่านั้นนะวุฒิสูงกว่าใช้ไม่ได้นะครับ คุณสมบัติที่สำคัญคือนะอายุนะครับ 18 ไม่ต่ำกว่านี้แต่ไม่เกิน 35 ปีนับตามปีพ.ศ.นะครับ และที่สำคัญ เรื่องรอยสักเนี่ยนะ ข้อ 3.1.13 ไม่มีรอยสักให้เห็นอย่างชัดเจนนอกร่มผ้าเมื่อแต่งกายด้วยเครื่องแบบทหารหรือชุดกีฬาของหน่วย ก็คือเสื้อคอกลมแขนสั้นกางเกงกีฬาขาสั้น ถุงเท้าและรองเท้ากีฬา หรือมีรอยสักที่มีลักษณะที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทางราชการทหารนะครับ ข้อ 3.1.14 ไม่มีร่องรอยการเจาะตามร่างกายหรือรอยแผลเป็น จากการเจาะตามร่างกายที่มีลักษณะที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ ของทางราชการทหารทั้งนี้อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการนะครับ ถ้าเป็นทหารกองหนุนต้องได้รับสมุดประจำตัวทหารกองหนุนหรือว่าสด8แล้วเท่านั้น เป็นทหารกองหนุนที่เคยรับราชการเป็นทหารกองประจำการไม่จำกัดจำนวนปีที่รับราชการ เป็นทหารกองประจำการและไม่จำกัดเหล่าทัพเหล่าและสังกัดก็คือเป็น6เดือน1ปีได้หมดนะที่เคยเป็นมาแล้วนะครับ เป็นทหารกองหนุนจากการเป็นนักศึกษาวิชาทหารที่สำเร็จการศึกษาก็คือรด.ชั้นปีที่ 3-5 ทั้ง2ประเภทนี้นะครับก็ สามารถใช้เป็นคุณสมบัติของทหารกองหนุนได้นะครับ ถ้าเป็นทหารกองประจำการที่สมัครใจขอเลื่อนปลดมีหลักฐานการขอสมัครใจขอเลื่อนปลดตั้งแต่1 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป อนุโลมให้มีรอยสักในร่มผ้าซึ่งมองไม่เห็นจากภายนอกเมื่อแต่งกาย เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอพับแขนยาว และคณะกรรมการคัดเลือกพิจารณาแล้วเห็นว่าเหมาะสมไม่ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อภาพลักษณ์ของกองทัพบกนะครับ ผู้ที่อายุไม่ถึงเกณฑ์เข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการจะต้องมีร่างกายสมบูรณ์ไม่อยู่ในบุคคลจำพวกที่2ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารส่วนสูงไม่ต่ำกว่า160เซนติเมตร ขนาดรอบอกต้อง 76/79 นะครับดูตรงนี้ด้วยนะ คำชี้แจงเพิ่มเติมนะเขางดรับบุคคลพลเรือนชายที่เกิด 2544 ที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการ ตามพรบรับราชการทหารพ.ศ. 2497 นะใครจะคัดเลือก จับใบดำใบแดงเนี่ยคนเกิด 2544 ไม่รับนะครับ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการแล้วผลการตรวจเลือกต้องระบุเป็นคนจำพวกที่1เท่านั้น ที่เราพูดติดปากว่าดี1ประเภทหนึ่งนะ งดรับสมัครผู้ที่มีผลตรวจเลือกระบุว่าไม่ได้ขนาดหรือคนจำพวก2 3 4ไม่ได้นะครับ งดรับสมัครผู้ที่หลักฐานประกอบการสมัครไม่ครบถ้วน หรือมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามประกาศรับสมัครนะครับ โทษทางอาญาดูด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคนเป็นผู้หญิงที่สมัครต้องมีร่างกายสมบูรณ์ดี ความสูงต้องไม่น้อยกว่า150เซนติเมตรน้ำหนักต้องไม่น้อยกว่า40กิโลกรัมนะครับ หลักฐานประกอบการสมัคร ท่านต้องนำหลักฐานมาแสดงในวันสมัครถ่ายเอกสารสำเนา2ชุดนะครับ รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำถ่ายมาแล้วไม่เกิน3เดือน1นิ้ว6รูป แล้วก็สำเนาใบประกาศนียบัตรหรือใบสุทธิใบระเบียนแสดงผลการศึกษาต้องสำเร็จการศึกษาแล้วเท่านั้น แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัครฉบับจริงนะ ฉบับจริงนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัครบิดามารดากรณีนามสกุลบิดาและมารดาไม่ตรงกันก็ต้องแนบสูติบัตรของผู้สมัคร เพื่อยืนยันหรือให้อำเภอรับรองว่าเป็นบิดาและมารดาของผู้สมัครจริง ผู้ที่ผ่านการเป็นทหารกองหนุนแล้วจะต้องมีหนังสือสำคัญทางทหารหรือว่าสด8สมุดประจำตัวทหารกองหนุนเท่านั้นหนังสือรับรองความประพฤติจากหน่วยงานต้นสังกัดเดิมนะ ปกติเขาจะให้มาพร้อมกันอยู่แล้วนะครับตอนท่านปลดทหารเกณฑ์นะครับ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารก็คือรด.ปี 3 ถึงปี 5 จะต้องมีหนังสือใบสำคัญทางทหารหรือว่าสด8สมุดประจำตัวทหารกองหนุนเท่านั้น หนังสือประจำตัวแสดงวิทยาฐานะจากหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและหนังสือรับรอง การฝึกทหารชั้นปีที่3ถึง5นะครับ ใบสำคัญความเห็นของแพทย์ทหารเบื้องต้นนะ ไม่เกิน1เดือน และหลักฐานอื่นถ้ามีเช่นการเปลี่ยนชื่อนามสกุล ใบมรณบัตรของบิดามารดากรณีที่ท่านเสียชีวิตนะครับ ใครจะขอสิทธิ์คะแนนเพิ่มเติมนะ รวมคะแนนเพิ่มในการสอบรอบแรกเท่านั้นก็ต้องเตรียมหลักฐาน การศึกษาวิชาทหารนะครับ ชั้นปีที่3ถึง5ต้องเป็นเอกสารที่ออกโดยหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเท่านั้น โดยเพิ่มคะแนนให้ตาม ขั้นสูงสุดนะครับที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารดังต่อไปนี้ถ้าชั้นปีที่5หรือเทียบเท่าก็เพิ่ม10ในร้อยถ้าชั้นปีที่4ก็เพิ่ม6ในร้อย ถ้าชั้นปีที่3ก็เพิ่ม3ในร้อยนะครับ หลักฐานแสดงว่าเป็นทหารกองหนุนที่เคยรับราชการกองประจำการมาก่อนเพิ่มให้10ในร้อยเห็นไหมครับ ก็จะได้เปรียบบุคคลพลเรือนทั่วไปนะ หลักฐานแสดงว่าเป็นบุตรของทหารบุตรของข้าราชการลูกจ้างประจำในสังกัดกองทัพบกนะครับซึ่งประสบอันตรายหรือถึงทุพพลภาพ ในการปฏิบัติราชการในหน้าที่หรือถูกประทุษร้ายเพราะเหตุกระทำตามหน้าที่ หรือต้องบาดเจ็บถึงตายเพราะเหตุนั้นซึ่งได้รับบำเหน็จบำนาญพิเศษตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือได้รับเงินค่าทำขวัญตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทำขวัญข้าราชการและลูกจ้างหรือบุตร ของผู้ได้รับพระราชทานเหรียญ ดุษฎีมาลาเข็มกล้าหาญ หรือเหรียญกล้าหาญก็มีเพิ่มคะแนนให้10ในร้อยนะครับ ถ้าเป็นหลักฐานแสดงว่าเป็นบุตรของทหารข้าราชการลูกจ้างของกองทัพบกที่กำลังรับราชการหรือเคยรับราชการในกองทัพบกมาก่อน เว้นผู้ที่ถูกปลดออกประจำการเนื่องจากมีความผิดหรือความบกพร่องต่อหน้าที่ เฉพาะเป็นลูกของทหารลูกจ้างท่านก็ได้ละ2คะแนนในร้อยนะครับ หลักฐานคะแนนเพิ่มผู้ที่มีคุณสมบัติเข้าหลักเกณฑ์ได้รับการเพิ่มคะแนนจากหลักฐานข้อที่ 5.1 ถึง 5.5 หลายข้อนะครับถ้าใครมีหลายข้อเนี่ยให้เพิ่มคะแนนตามหลักเกณฑ์ในข้อที่ได้รับคะแนนสูงสุดเพียงข้อเดียวนะ ยกเว้นผู้ที่มีคุณสมบัติเข้าหลักเกณฑ์ทั้งข้อ 5.1 5.4 รวมกัน 5.4 ก็คือการเป็นบุตรของทหารใช่ไหมครับ 5.1 ก็คือรด.อย่างเนี้ยเอามาใช้รวมกันได้นะครับ ก็จะได้เปรียบขึ้นไปอีกนะคะแนนตุนนั่นมีเยอะนะครับ ทหารกองประจำการที่ขอเลื่อนปลดจากกองประจำการ ในครั้งที่ 1 พ.ศ. 63 สมัครใจขอเข้ารับราชการกองประจำการต่อก็ได้คะแนน5ในร้อยนะครับ โดยให้เพิ่มเติมจากข้อ 5.2 และต้องมีหนังสืออนุมัติขอเลื่อนกำหนดเวลาปลดทหารกองประจำการมาแสดง คะแนนรวมต้องไม่เกิน 15 คะแนนนะ การพิจารณาคะแนนเพิ่มจะดำเนินการให้ในการสอบรอบแรกเท่านั้น โดยคิดฐานคะแนนของคะแนนเต็มในการสอบโดยเป็นไปตามหลักเกณฑ์และการเพิ่มคะแนน เข้ารับราชการของกองทัพบกและให้ผลการพิจารณาของกรรมการถือเป็นยุตินะครับคือถ้าได้เปรียบเขาเยอะเกินไปมันก็ไม่แฟร์นะคือแค่ได้แค่นี้ผมว่ามันเยอะเยอะมากนะครับ ใครสนใจนะจะสมัครก็รับสมัครวันที่ 4 ถึง 6 กรกฎาคม 2565 ตั้งแต่ 09.00 ถึง 15.30 ณ ห้องศูนย์การเรียนรู้ กรมการทหารสื่อสารถนนพระราม 5 เขตดุสิต กทม. ให้ผู้สมัครปฏิบัติตามกรรมวิธีการคัดกรองนะครับเขาต้องมีการคัดกรองโควิด -19 ด้วยนะครับ แล้วท่านต้องลงลายมือชื่อรับรองนะเอกสารต่างๆ ทีนี้นะครับ กำหนดการสอบคัดเลือกก็ยังมีการสอบคัดเลือกภาคทฤษฎีในวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม 2565 เวลา 09.00 ก็ไวพอสมควรนะสมัครเสร็จไม่กี่วันก็สอบเลยนะครับ ท่านต้องมารายงานตัวตั้งแต่ 07.30 นะครับณโรงเรียนทหารสื่อสาร สอบเสร็จปั๊บนะท่านก็ต้องดูว่าเขาสอบเขาห้ามอะไรบ้างนะครับนี่คือหลักทั่วไปนะ ต้องเตรียมตามนี้นะครับห้ามทุจริตเป็นอันขาดนะครับ แล้วก็จะมีการทดสอบภาคปฏิบัติและสอบสัมภาษณ์ก็คือในวันพุธที่ 20 กรกฎาคม 09.00 ถึง 11.00 นาฬิกานะ เห็นไหมครับ การสอบขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะไวนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์ก็ 21 เลยนะ 21 กรกฎาคม 2565 เวลา 09.00 ถึง 16.00 ผู้สมัครต้องเต็มตัวดังต่อไปนี้เห็นไหมครับ ขั้นตอนกระชับมากใครสมัครต้องตั้งใจนะ แล้วก็ดูไทม์ไลน์ให้ดี อย่าให้ผิดพลาดแม้แต่ข้อเดียวนะ ไม่งั้นท่านก็หมดสิทธิ์นะครับ ประกาศผลสอบวันอังคารที่ 19 นะครับ เป็นผลสอบในภาคปฏิบัติและสอบสัมภาษณ์นะครับ ประกาศวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 เวลา 15.00 ปิดประกาศณชั้นล่าง อาคารกองบัญชาการกรมการทหารสื่อสารนะ แล้วก็เว็บไซต์ของกรมการทหารสื่อสารนะครับ signal.rta.mi.th นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์เว็บไซต์ให้ท่านนะ ประกาศผลรอบสุดท้ายประกาศวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 เวลา 15.00 นาฬิกานะครับ ก็มีทั้งปิดประกาศไว้แล้วก็ไว้ที่เว็บไซต์แล้วก็ไว้ที่ Facebook นะครับ มีหมดเลยนะ นี่คือรายละเอียดสำคัญทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะ เขาบอกว่า กรุณานะครับ อย่าไปหลงเชื่อคำแอบอ้างใดๆนะ หากมีข้อสงสัยท่านต้องถามโดยตรง ที่แผนกจัดการกองกำลังพลกรมการทหารสื่อสาร หมายเลขโทรศัพท์ 02 297 6102 และ 02 297 6107 ในวันและเวลาราชการนะครับ หากใครตั้งใจจะลงสมัครสอบสนามนี้ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะ ขอบคุณที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ